สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องนานาต่างๆของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมา รีวิวการเดินทาง โดยสารรถไฟทางไกลต่างจังหวัด นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สถานี รถไฟ รังสิตนะครับ ซึ่งเป็นจุดน่าจะเป็นจุดสิ้นสุดของรถไฟฟ้าสายสีแดงด้วยนะครับ หลังจากไม่ได้นั่งรถไฟมาน่าจะร่วม 20 ปีได้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาดูที่สถานีรถไฟ ที่มีการปรับปรุงใหม่นะครับ ดู กว้างขวางมาก อันนี้คือชั้น ที่ซื้อตั๋วนะครับ อยู่ฝั่งโน้นผมก็ซื้อตั๋วมาแล้ว เป็น ก็จะเดินทางไปขอนแก่นครับ เป็นตั๋วนอน อันนี้ครับ เป็นตั๋วนอน ซื้อเตียงล่างไว้ครับ 899 บาท ปลายทางขอนแก่นนะครับ รถออก 3 ทุ่ม นะครับ ไปถึงขอนแก่นก็ ประมาณ ตี 4พอดีครับ ก็จุดที่เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงที่อยู่ข้างบนนะครับ แล้วว่าจุดรถไฟ ที่เป็นรถไฟ ทางไกลเนี่ยจะอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นชานสูง เราลงไปดูกันเลยครับ ผมไม่ลงลิฟต์นะครับ ก็จะเดินลงตามบันไดก็ไม่ได้สูงมากก็พอเดินได้ครับ ครับ ตรงนี้คืออยู่จุดชั้นล่างสุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางรถไฟ ที่เป็นแบบ ชานชาลายกสูงนะครับ น่าจะเกือบ2 เมตรได้ครับ อันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ฝั่งทาง ซ้ายมืออีกด้านหนึ่งก็จะเป็น เส้นนี้นะครับ หลังจากไม่ได้มานานเปลี่ยนไปเยอะนะครับ มีการ พัฒนาไปเยอะพอสมควรนะครับสำหรับ การให้บริการรถไฟของ บ้านเรานะครับ เดี๋ยวรอรถไฟมาจะถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ ครับรถไฟจะออกจากสถานีรังสิต ประมาณ 3 ทุ่ม 1 นาทีนะครับ ตอนนี้อีก5 นาทีจะ3 ทุ่มแต่รถไฟยังไม่มานะครับ เรานั่งรอกันสักครู่ครับ อาจจะล่าช้านิดหนึ่ง ขณะนี้เรากำลังรอด่วนพิเศษนะครับ หมายเลข25นะครับด่วนพิเศษ CNR นะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปขอนแก่นนะครับรถกำลังเข้านะครับ ตามกำหนดรถจะออก สองทุ่มหนึ่งนาทีนะครับไอ้ สามทุ่มหนึ่งนาทีนะครับก็ล่าช้าไปเล็กน้อยนะครับ มาแล้วครับรถไฟเรา ขบวนที่25ด่วนพิเศษ CNR นะครับ กรุงเทพ-หนองคายนะครับ ผมจะได้ตู้ที่ 11นะครับน่าจะเป็นตู้สุดท้ายพอดี ใช่ไหมครับ 11ครับ ตรงนี้ครับคือที่นั่งเราชั้น14ห้อง14ครับตอนนี้ผมก็เข้ามานั่ง ในตู้นอนของรถไฟ ที่จะมุ่งหน้าไป ขอนแก่นนะครับขบวนที่25ด่วนพิเศษ CNR นะครับ กรุงเทพ-หนองคายนะครับในห้อง เตียงที่นั่งเนี่ยจะมีน้ำให้1ขวดนะครับพร้อมผ้าห่มนะครับ แล้วก็จะมีจุด ชาร์จไฟ ตรงนี้ให้นะครับจุดชาร์จไฟ ที่เสียบไฟ220นะครับถ้าเกิดว่า ใครกลัวโทรศัพท์จะ หมดแบตไม่มี power bank ก็ไม่ต้องตกใจนะครับก็มี ที่ชาร์จแบตให้นะครับแล้วก็มีปุ่ม ปรับไฟหัวเตียงให้นะครับ โอเคครับเราจะมา ถ่ายรีวิวกันอีกทีหนึ่งเมื่อรถถึงสถานีปลายทางนะครับน่าจะประมาณ ตี 4นะครับ ครับตอนนี้เรามาถึงสถานีขอนแก่นแล้วนะครับ เวลา 4:12 น.นะครับรถไฟกำลังเดินทางต่อไปยังสถานีน้ำพองนะครับ รถไฟออกจากสถานีรังสิต ล่าช้ากว่าเวลาปกติประมาณ15นาทีนะครับแต่ว่าก็มาถึง สถานีขอนแก่นซึ่งตามกำหนดจะต้องถึงเวลา 4:10 น.นะครับแล้วก็มาถึง 4:12 น.ก็ล่าช้าไป2นาทีครับ นี่คือบรรยากาศ เวลา 4:00 นะครับ ที่สถานี รถไฟขอนแก่นนะครับเป็นสถานียกสูงนะครับ เป็นครั้งแรกที่มาที่นี่นะครับ อันนี้คือทางขึ้นไปยัง รถไฟที่เรา ลงเมื่อกี้นะครับมันจะอยู่ชั้นบนนะครับอันนี้ก็คือชั้นล่าง ชั้นที่เป็น ชั้นซื้อตั๋วนะครับ แล้วก็มีจุดพักผู้โดยสาร อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสถานีค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับสถานี รถไฟขอนแก่นนะครับ บรรยากาศตอนตีสี่ก็จะ ไม่มีผู้คนนะครับแบบนี้ แล้วก็ด้านข้างก็จะมี กระถางต้นไม้ประดับอยู่แบบนี้ครับดู สวยงามครับ เป็นสถานี ที่ใหญ่มากครับ สถานีขอนแก่น จะเห็นว่าการ เดินรถ การพัฒนาของรถไฟพัฒนาไปมากเนี่ยนะครับในยุคปัจจุบันนะครับ เรามาถึงทางออกของเราแล้วแต่ว่าลูกชายยังไม่มารับเลย ตรงนี้มีที่นั่งนะครับน่าจะ เป็นรูปขอน ทำเอามาจากขอนไม้นะครับ ให้สมชื่อกับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นไม้ท่อนๆท่อนๆท่อนๆเลย ด้านนอกสถานีนะครับจะมี ป้ายขอนแก่นขนาดใหญ่นะครับเป็นขอนอย่างนี้ครับ อันนี้คือ เป็นสถานีที่มองจากข้างนอกนะครับ ตรงนี้ก็มีตลาดอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นตลาดผลไม้ นอกจากนี้ก็ยังมีมุมถ่ายรูปนะครับ ฮักนะขอนแก่นนะครับ ให้ดูภาพกว้างๆครับเป็น บรรยากาศตอน เช้าตี 4นะครับอันนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปเหมือนกันนะครับ ตรงนั้นเป็นจุด ขายตั๋วนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ